ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอีก ก็ไม่รู้ว่ากับใครทำอะไรคลิปอะไรอีกแต่ว่า ก็ ไม่ค่อยจะดีละ เพราะ เริ่มเหนื่อย ก็คิดก็มาทำคลิปทุกวัน ไม่มีใครมากดไลค์ให้ กดให้ไลค์ให้ก็แค่สามสิบห้านะ คลิปนั้นจำได้ไหม เฮ้ย คือบ้านผมเคยเกิดเรื่องแปลก เคยโยโย่ ประตูมันก็เปิดเองครับที่ผมล็อก ห้องไว้แล้วมันเป็นประตูข้างบนบนบ้านเลย จำได้ไหม ไอ้ประตูที่ เราเปิดไปแล้วก็ใช้เป็นอะ กูสีน้ำตาลอะ จำคลิปนั้นได้ไหม หืม โอเคไหม กระวนกระวายใจวะ ให้งอย สี ขาวผ่านกลางเมื่อกี้ ทำอะไรกันวะ เอาปิดคลิปแค่นี้แหละ